สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว อาจารย์จุฬาชี้ 10 เหตุผลก้าวหน้าแพ้เลือกตั้งอบจ.แย้งพวกกระพือข่าวเรตติ้งตก นายวีระศักดิ์ เครือเทพ นักวิชาการคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์แสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ข้อสังเกต 10 ประการก่อนจะสรุปผลผมคิดว่าการที่กลุ่มก้าวหน้ามีคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.ครั้งนี้ที่ต่ำลงกว่าเดิมน่าจะมีมาจากหลายสาเหตุหลายปัจจัยไม่ควรรีบด่วนสรุปในทันทีว่ากระแสความนิยมของพรรคหรือของกลุ่มตกต่ำลงแบบที่นักข่าวหลายสำนักหรือผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายตรงข้ามเร่งโหมกระพือข่าวและโจมตีกันในขณะนี้เข้าทำนองคนล้มต้องรีบเหยียบ 1. ถ้าเราติดตามและเข้าใจบริบทการเมืองท้องถิ่นตลอด 7 ปีที่บ่มกันมาและตามสถานการณ์การคุมเกมของฝ่ายรัฐต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะทราบดีว่ามีการบริหารจัดการแบบตั้งใจเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการมากที่สุดพอเข้าใจเงื่อนไขเหล่านี้บรรดาท่านๆจะได้ไม่รีบสรุปอะไรง่ายๆตามกระแสความเชื่อหรือความมีอคติของตนเองที่มีมาแต่เดิมแบบนี้ผิดหลักกาลามสูตรนะจ๊ะ 2. คะแนนของกลุ่มก้าวหน้าที่ลดลงอาจเป็นเพราะกระแสความนิยมตกต่ำลงจริงแฟนคลับจึงตีตัวออกห่างแต่ต้องประเมินอีกด้วยว่าคะแนนที่ลดน้อยลงเป็นเพราะเหตุผลนี้จริงๆไม่ได้มาจากปัจจัยอื่น 3. เป็นไปได้หรือไม่ว่ากระแสนิยมของพรรคไม่ได้ลดลงแบบทันทีแต่อาจเป็นเพราะกลุ่มการเมืองนี้ยังไม่ใกล้ชิดกับพื้นที่ไม่รู้จักท้องถิ่นระดับอบจ.ที่ดีนักนโยบายที่ถูกหยิบชูเป็นประเด็นหลักในการหาเสียงจึงไม่โดนใจประชาชนมากนักเรื่องที่ดูทันสมัยในการหาเสียงอาจไม่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของประชาชนก็เป็นได้ชาวบ้านเลยอาจไม่เลือกไม่เทคะแนนเสียงให้ในตอนนี้แต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งสสหรือแม้แต่การเลือกตั้งท้องถิ่นอีกในอนาคตขอคิดอีกทีก็เป็นได้ 4. คะแนนเสียงที่ลดลงอาจเป็นเพราะประชาชนแยกแยะเรื่องการเมืองระดับท้องถิ่นหรืออบจ.ออกจากการเมืองระดับชาติได้เรื่องระดับชาติอาจมีประเด็นเรื่องปฏิรูปหรืออุดมการณ์ทางการเมืองแต่เรื่องท้องถิ่นเป็นเรื่องวิถีชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันซึ่งเป็นคนละเรื่องกับอุดมการณ์หรือขั้วการเมืองทำให้เวลาใช้สิทธิ์ออกเสียงของประชาชนอาจมุ่งเน้นเลือกคนที่จะมาทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นเป็นสำคัญ 5. เรื่องสืบเนื่องกันคือ อาจเป็นเพราะประชาชนใช้เกณฑ์ตัดสินใจ คือเรื่องคุณภาพชีวิตประจำวัน ประชาชนจึงเลือกคนที่เขารู้จัก เห็นผลงานมาก่อน สามารถเข้าถึงหรือพึ่งได้เป็นสำคัญ ท้ายที่สุด พวกเขาจึงเลือกคนที่คุ้นเคยกับพวกเขา และยึดโยงกับพื้นที่เป็นหลัก ปัจจัยนี้จึงทำให้คนหน้าเดิมหรือคนบ้านใหญ่มีความได้เปรียบเป็นทุนเดิม และมีศัตรูร่วมกันเฉพาะกิจ คือคนหน้าใหม่ ดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงไม่มาทักท้วง เรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งในรอบนี้ คะแนนของกลุ่มก้าวไกลจึงอาจจะลดลง หรือยังไม่ลดลงก็ได้ ข้อเท็จจริงนี้จึงต้องให้น้ำหนักด้วย 6. การเป็นกลุ่มการเมืองใหม่อาจทำให้ขาดการวางรากฐานแบบหัวคะแนนหรือแพ้เงินซื้อเสียง และระบบคุมคะแนนที่แพร่ระบาดในหลายพื้นที่กลายเป็นค่านิยมการเมืองที่ฝังรากลึกมานานในสังคมไทย ดังนั้นคะแนนเสียงของกลุ่มก้าวหน้าที่น้อยกว่าเดิมอาจไม่ได้เป็นเพราะกระแสนิยมของกลุ่มหรือพรรคลดต่ำลงโดยตรง แต่เป็นเพราะยังไม่ทันกลยุทธ์ทางการเมืองแบบบ้านๆแบบไทยๆก็เป็นได้ 7. อาจเป็นเพราะการกำหนดวันเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาคม อยู่ระหว่างช่วงวันหยุดยาว2ช่วง ฐานเสียงของกลุ่มนี้จึงไม่สะดวกที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง วันเลือกตั้งที่กำหนดขึ้นนี้จึงทำให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบอย่างชัดเจน ข้อสังเกตนี้จะเห็นได้จากสัดส่วนการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ที่ต่ำกว่าเดิมไปค่อนข้างมากจริงๆแล้วเรื่องนี้กกต.น่าจะต้องรับผิดชอบที่ทำให้เกิดความลักลั่นระหว่างกลุ่มคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและควรต้องรับผิดชอบที่ทำให้ผู้คนออกไปใช้สิทธิ์ไม่ถึง 75% ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้และเป็นตัวเลข turnout ที่ต่ำแบบน่าใจหายดังนั้นหากจะสรุปว่าจริงหรือไม่ในประเด็นนี้กกต.อาจต้องออกมาเปิดเผยข้อมูลการมาใช้สิทธิ์ของกลุ่มคนวัยต่างๆก็จะช่วยให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าวันเลือกตั้งนี้เป็นอุปสรรคสำหรับคนบางกลุ่มหรือไม่หากพบว่าเป็นจริงก็ควรเอาไปเป็นบทเรียนในการกำหนดวันเลือกตั้งที่เหมาะสมกว่านี้ในโอกาสต่อไปและถ้าจริงตามนี้กกต.ก็ต้องแสดงความรับผิดชอบแบบสุภาพบุรุษนะครับ 8. การตัดสินใจที่เร่งรีบของรัฐบาลที่ประกาศให้มีการจัดเลือกตั้งอบจ.ทำให้เกิดการเตรียมตัวของกลุ่มการเมืองต่างๆไม่เท่ากันและรวมถึงการเตรียมตัวเรียนรู้การเมืองของประชาชนกลุ่มต่างๆที่สั้นไปด้วยในกรณีนี้จึงอาจทำให้คนหน้าใหม่ๆเตรียมตัวได้น้อยและมีระยะเวลาหาเสียงให้ประชาชนเกิดความคุ้นเคยได้น้อยมากตามไปด้วยคนหน้าเดิมๆจึงมีความได้เปรียบค่อนข้างมาก 9. ทั้งนี้กระแสนิยมของพรรคหรือกลุ่มการเมืองนี้จะลดลงจริงหรือไม่ คงต้องพิจารณาในการเลือกตั้งรอบต่อไปที่เป็นระดับชาติ เช่นเดียวกับการเลือกตั้งในปี 2556 เราจึงจะสรุปได้ชัดเจนและถูกต้องกว่านี้ผมหวังว่ากติการัฐธรรมนูญที่จะยกร่างทบทวนกันใหม่ในเร็ววันนี้คงไม่วางกฎเกณฑ์ที่ไปขัดแข้งปัดขาใครจนทำให้เกิดผลที่ลำเอียงหรือมีอคติได้อีก 10 หากคิดอีกมุมหนึ่งบางทีการส่งคนลงสมัครท้องถิ่นหรืออบจ.ในรอบนี้ของกลุ่มก้าวหน้าเขาอาจจะพอใจแล้วก็ได้เพราะได้ยินมาเหมือนกันว่าไม่ได้หวังจะได้อะไรแต่ทำไปเพราะมันเป็นเครื่องมือราคาถูกในการหล่อเลี้ยงกระแสมวลชนสามารถหาเสียงได้โดยถูกกฎหมายยึดพื้นที่ข่าวและกระแสความสนใจได้มากและยังเป็นการเช็คเรตติ้งของกลุ่มการเมืองตนเองได้อีกด้วยส่วนจำนวนสอบจ.ที่ได้รับนั้นถือเป็นกำไรในการสร้างฐานการเมืองสำหรับการเดินหน้าต่อไปในทางการเมืองในอนาคต ดังนั้นคงต้องดูไปยาวๆว่ากลุ่มหรือพรรคการเมืองนี้จะเดินเกมกันต่อไปอย่างไรกระแสนิยมจะลดลงจริงหรือไม่ที่แน่ๆอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปอะไรง่ายๆตามสไตล์ไทยแลนด์นะครับและทั้งหมดนี้ทำให้คิดต่อว่าการกระจายอำนาจของไทยเราจะเดินหน้าได้เท่าไหนหรือหยุดลงแค่ที่เดิมเพราะส่วนใหญ่ผู้คนที่จะเข้ามาบริหารอบจ.ก็เป็นกลุ่มการเมืองเดิมๆที่รู้อยู่แล้วว่าจะไม่ได้ก่อให้เกิดการขับเคลื่อนการกระจายอำนาจไปมากกว่าเดิมนักและในบางพื้นที่ยังเป็นการต่อท่อน้ำเลี้ยงจากรัฐสู่ชุมชนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ดังนั้นโอกาสที่เราจะเห็นพื้นที่ต่างๆนอกกรุงเทพมีความเจริญที่ทัดเทียมกันกับเมืองหลวงคงเป็นเรื่องยากในรุ่นเรานี้และก็จะทำให้มีคนต่างถิ่นประชากรแฝงโดยจำยอมต่อสภาพที่จำต้องเดินทางมาหาโอกาสทางการศึกษาหรือการประกอบอาชีพในเมืองใหญ่ๆอยู่ร่ำไปความเหลื่อมล้ำก็จะไม่ลดลงเป็นแน่แท้จากไทยแลนด์ Land of รัฐราชการรวมศูนย์ วีระศักดิ์ เครือเทพ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ